ClickNews-TV วันนี้ไปกันที่งานตรุษจีนนครสวรรค์ที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการ โดยเฉพาะประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ ที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า 107 ปี งานนี้บอสกวาง-รติชา แพงทรัพย์ Ceo Gimmick ไม่พลาดขอตอบแทนบ้านเกิด ด้วยการทุ่มทุนเป็นเจ้าภาพมังกรทองของนครสวรรค์ในปี 2566 พร้อมดึงซุปเปอร์สตาร์ระดับประเทศอย่างใบเฟิร์น พิมพ์ชนกมาร่วมงานเป็นไฮไลท์ในวันที่ 24 มกราคม 2566 ที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีศิลปินนักแสดงมาร่วมสร้างสีสันอีกเพียบ อาทิ ฟิล์ม รัฐภูมิ รัศมีแข ก้องปิยะ และอ้วนรีเทิร์น
ก็วันนี้นะคะเป็นงานตรุษจีนปากน้ำโพนะคะ ซึ่งเป็นประเพณีที่เก่าแก่มากนะคะ ปีนี้เนี่ยอยู่มาถึง 107 ปีแล้วนะคะ ก็เลยเชิญพวกพี่ๆดารานะคะที่เคารพมาร่วมงานประเพณีของเราค่ะ
โหปลื้มมากนะครับ เป็นครั้งแรกที่มางานแห่งนี้นะคะ บอกก่อนเลยว่างานนี้ยิ่งใหญ่มากๆเลย คนเป็นแสนๆแล้วงานทุกคนชาวปากน้ำโพชาวนครสวรรค์นี่รักกันมากมาร่วมกันมากเลย และดีใจมากที่คุณกวางเนี่ยมาอยู่ช่วยงานของชาวปากน้ำโพและเป็นชาวนครสวรรค์ด้วยใช่ไหมคะ อาพี่แขกเป็นไงบ้างลูก
โอ้ขอแขกดีใจมากนะฮะตอนแรกปักหมุดไปที่นครปฐมนะฮะ <laughs> ก็เขาบอกว่าอ๋อไม่ใช่ค่ะอยู่ที่นครสวรรค์เพราะว่าไม่เคยมานครสวรรค์ <laughs> เอาเป็นครั้งแรกเลยแล้วก็ได้พบปะแฟนๆก็ดีใจฮะแล้วก็ขอบคุณพี่กวางนะฮะที่ให้ได้มาเนาะมาแบบว่างานตรุษจีนน่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยฮะที่ได้มาร่วมงานตรุษจีนแบบว่าฉลองแบบใหญ่ๆแบบนี้
เป็นครั้งแรกนะคะที่จับกับวุ้นจิ้น
ครั้งแรกเลย ครั้งแรกค่ะแล้วก็ขอขอบคุณนะคะที่ทุกคน <laughs> อยากโดนเครื่องประหารนะคะ
เอออ่ะพี่อ้วนล่ะคะ
พี่อ้วนก็มาเป็นประจำอยู่แล้วนะคะเพราะว่านับถือเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนี้ตั้งแต่เด็กเลยนะคะซึ่งศักดิ์สิทธิ์มากอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทุกๆปีนะคะก็คุณกวางนี่ก็จะชวนกันมานะคะก็มาร่วมกันแล้วก็วันนี้เนี่ยทางกิมมิกแล้วก็ทางพี่อ้วนแล้วก็หมอยงนะคะได้มีโอกาสเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ทำมังกรนะคะ1ตัวนะคะเป็นเงิน 400,000 บาทถวายเจ้าพ่อปากน้ำโพเพราะว่าบูชาแล้วกราบไหว้แล้วก็ร่ำรวยนะคะแล้วก็ทุกคนก็ตระหนักแล้วนะคะว่า กราบไหว้เจ้าพ่อปากน้ำโพจะไม่เจ็บจะไม่จนนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะเราต้องมาเจอกันทุกปีนะคะแล้วก็คุณกวางเนี่ยก็จะจัดงานแล้วก็ร่วมงานสนับสนุนเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพแบบนี้ตลอดไปนะคะ
ปีนี้รู้สึกดีใจมากค่ะที่แบบมีแต่พี่ๆที่แบบกวางเคารพรักมาร่วมงานจริงๆแล้วก็กวางอยากฝากนะคะว่างานประเพณีนี้เป็นประเพณีที่เก่าแก่แล้วก็ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวนครสวรรค์ค่ะแล้วก็ถ้ากวางมีโอกาสนะคะปังๆแบบนี้ก็จะร่วมช่วยชาวนครสวรรค์แบบนี้ทุกๆปีเลยก็ฝากไว้ค่ะปีนี้มีแน่นอนค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะคะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามแล้วก็อยากให้ชาวนครสวรรค์นะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กวางด้วยเพราะว่ากวางจะได้มีเงินมาร่วมสนับสนุนตรุษจีนปากน้ำโพแบบนี้ทุกๆปีก็บอกเลยว่าตรุษจีนนครสวรรค์เนี่ยจริงๆบอกไม่ได้จัดมา2ปีคือไม่ได้มีแห่แล้วปีนี้พอมีกวางรู้สึกว่าก็คึกคืนกลับมาคึกคืนเหมือนเดิมแล้วก็ปีหน้ากวางบอกเลยว่าปังกว่านี้แน่นอน
ค่ะ